รอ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 กำลังไปท่านปีสองท่านปีสองโอ้เอะเอะเอ๊ะตายอะไรเนี่ยตายดีตัวเดียวตัวเดียว เหมือนจะอยู่าล uh ้านเพีสาตีไปหนึ่งตีไปหนึ่งายู่ที่เทียบดวเงิทุกตัวะไอแอนี่ไมมีอะไรไม่ได้มร่ได้หมหอไม่ไดแต่ได้หมดใช่ปะโอเคเดี๋ยว i'm around and around now i don't wanna fight this you know how to just make me want to